พามาตามตัวเลขผู้อันเป็นโศกเพิ่นมานเด้อจ้ะงวดวังออกศูนย์หาได้หลายหลายพ่อลุงว่า
ต้องส่งเลยตัวหา
ตรงตรงๆเลยศูนย์หาว่าซั่น
แต่ว่าไก่มาไข่ใส่
ปาดจะมาหมานจะมาโศกแท้
หาตัวเลข
มันคือบ่เมินมันคือบ่เมินตกผู้นี่ยังไง
แต่ว่าไก่ แม่นยายเบี้ยงบ่ว่างไว้บ่เนาะ
บ่มันมันไทยอยู่นี่ยังไง
เดี๋ยวหัว
แต่เพียง บ่ได้เขาเฮียนเดี๋ยวขี่รถมา
โอ้มันล่วงไป
แม่นบ่จ้ะ
นำกัน
เลยบ่
เออขี่รถมากันเพิ่นเอาของลงมันก็ไป
ปาดโธ่ บ่แม่นเพิ่นมาให้โชคบ่เพราะที่มีเลขบ่
แต่ว่าเบิ่งอยู่นี่แต่ว่าเบิ่ง
งวดวังศูนย์หาก็ถูกว่าแม่นสิมาให้โชคอีกงวดนี้บ่
นี่เด้มอสิออกเลยที่บ้านมันน่ะ
อื ม
นี่เห็นบ่นี่ ห้าสาม
อันมาใครอยู่ต้นหน้าบ้านเลขที่เด้อจ้ะ
หนึ่งห้าสาม
เอฟ ซี เบิ่งนำกันโลด หนึ่งห้าสาม
มันเป็นน้ำเลี้ยงไก่หลายสิบ่เนาะ
มันคือว่ามือนตกนี่มันผ่านี่มันมือนเด้
ไก่มันต้องเริ่ม ธรรมดามันสิตุยลุยจังซี่
อืม
เออ
เนาะ
คือว่างเกี่ยวจังซั่นนี่วะ
ผู้อันพญานาคเพิ่นก็อยู่นี่บ่แม่นเพิ่นสิดลบันดาลให้เฮาได้โชคบ่ มาใครอยู่ต้นหน้าอันเลขบ้านเลขที่นี่เนาะจ้ะ ปาดโธ่
มันมันสิออกเลยที่บ้านเนาะบ้าน
บ้านคนดวงเฮงเนาะยังว่า
มันยามมันออกบ้านเลขที่อยู่เด้อ
ไปแล้วพ่ออาทิตย์มีเลขบ่จ้ะ
เดี๋ยวไปใส่แว่นตากัน
จังไดมาไข่เหรอมาไข่อยู่ต้นหน้าอันบ้านเลขที่ พ่อลุงเฮานี่ล่ะโอ้คักแน่ ศูนย์ก็มาสูงวดสูงวดงวดนี้ก็เป็นเลขตัวใดพ่ออาทิตย์เบิ่งแหน่
เอา ลุงลุงเบิ่งด้วยเหรอลุงนี่นะ
เห็นเลขพร้อมว่าซั่น
เลขอยู่เด่น
เพิ่นเพิ่นพากันเห็นเลขแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ค่ะผู้ของมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของอุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเลยจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย
ลุงเห็นเป็นหยัง
ต้องต้องขยาย
มาอันเยี่ยม พ่อลุงผู้เพิ่นดวงเฮงเนาะค่ะเนาะถูกศูนย์หาหลายเพิ่นว่า
ต้องต้องขยายบ่ ขยาย
งวดที่ผ่านมานี่ล่ะจ้ะ งวดบางหนึงก็ได้อยู่บ่หลายเพิ่นว่า จังไดล่ะว่าไก่มาไข่อยู่นี้ว่าซั่นเบิ่งเด้อ เอฟ ซี หม้องไก่มาไข่นี่มาไข่ได้จังใดจังว่างงอยู่นี่ บ้านนี้บ้านเลขที่ก็อยู่เทิงนี้นี่อยู่ต่อหน้าอันไก่มาไข่นี่จ้ะ แม่มันสิมาให้โชคบ่จังว่าว่านี่ล่ะ เห็นฮอดตัวเลขในไข่บาดนี้ ไข่ก็หน่วยงามๆเนาะจ้ะเนาะ พออุทิศกับพ่อลุงเพิ่นว่าเห็นเลขเพิ่นว่าเดี๋ยวมันขยายเบิ่งให้เนาะจ้ะ
พอให้ให้ลุงให้ลุงเบิ่งเพราะว่าลุงเพิ่น คันเบิ่งแนวสิเราสิ
เรามีเส้นโลด
แม่น จำได้บ่มันออกกัน
เพิ่ง
ห้าหกงวดนั่น ลุงเห็น ผู้เดียวห้าหกผู้อื่นเห็นเป็นคนละตัว
เห็นในสายจันงวดหาหกลุงมันเห็น
เห็นในสายเอากันไม่พิมพ์จำได้ซะละ
อยู่วัดนี่บ่
อืมนั่นว่าเห็นผู้เดียวก็ยังมา
โอ้
อยู่ในวัดสงกรานต์ก็สงกรานต์
เออฮอดขวบแล้วเด้
สงกรานต์ อืม
ฮอดขวบพอดีเลยนี่
สงกรานต์เป็นไปนั่นอีกเรื่องยังวะ
ไปส่งน้ำมันไปเปลี่ยนถาดให้ปู่กับย่าเนาะก็เลยได้หาหกมันบ่งวดเพราะลุงเพิ่นเห็นให้ป๊าด
เขาก็ถือจังๆนี่
ก็พากันถูกเต็มๆเลยจ้ะงวดนั้น กับเพิ่นมาอันอันส่งน้ำอันถาดแม่เฒ่าเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็ถูกตลอดได้ลุงเพิ่นจะเห็นเลขตลอดจ้ะ งวดนี้ก็บ่แม่นสิได้
โอ้แต่ว่าว่ามันหาว่ามันหาได้นี่นะ
แต่ว่ามันหา
ตัวนี้นะอืมหาอยู่ท้ายไหมแต่ว่าข้างบนอหย่างวะ เนี่ย
ลุงว่าเป็นหยังเอา
แต่ว่าข้างข้างข้างแต่ว่าตัวน้อยเนาะหาหามอยู่ข้างหลังตัวน้อยแต่ว่าสามนี่ตัวใหญ่อยู่ที่ข้างหน้าไม่ว่ามันสาม
เฮี้ยงกันลงมาสิเลยได้เห็นบ่อืม
อ่าอ่าอ่า
ก็ว่าสามหาแล้วข่อยเบิ่งแล้ว
อืม จะหาอยู่ข้างหลังตัวน้อยวะสามตัวใหญ่ อืมนั่นน่ะ อืมแม่นอยู่ครับว่ามันสามหา
สามหา
เอ้า <laughs> บ้านเลขที่พอดี
แต่ผมผู้เพิ่นตาดีผู้เพิ่นมีเส้นคือลุง
อืมเนี่ย
ลุงเพิ่นมีเส้นเด้อจ้ะ
ว่ามันแม่นสามหาเหรอ
สามตัวใหญ่หาตัวน้อย
อืมสามตัวใหญ่ๆเออแม่นจ้ะสามตัวใหญ่หาตัว
แต่ว่าสิเว้าคือกันบ่สินี่
ตัวหน่อยมันหลัง
<laughs> สิเห็นคือกันบ่
อืม
ให้ลุงขยายให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่จ้ะให้เพิ่นอันเบิ่งนำแหน่เพิ่นสิว่าเฮาเว้าอันเล่นน่ะนะให้เห็นนำกันเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ลุงเพิ่นถ่ายไข่ให้เบิ่งเด้อจ้ะ เอฟ ซี
ขีดขีดขึ้นคือจังสีมาเชือกเชือกมาจังสีนะ
อ๋อบ่แม่นสิโศกนำกันติบาดมาหาผู้เพิ่นดวงเฮงแล้ว บ้านเลขที่ก็อยู่หั่นหนึ่งห้าสาม
มามาแต่หน้าหน่อยเป็นร่างนี่มันคือว่ามือตกขันนี้เลย
ว่างโคโลอยู่เนี่ยเอาที่ท้ายเอาเนี่ยว่างโคโลธรรมดา
บ่ลม ลมกับพัดอยู่นี่เนาะ
ว่าจริงๆ
นี่บ่ลุงมันมาขายอยู่จังซี่เลยบ่จ้ะ
ลมกับ เอออยู่นี่ยังว่า
ป๊าด
ลมกับพัดมันคือบ่ตกคนนี้มันผ่าเนี่ยมันเมินเนาะผ่า
คำมาแต่หน้าพอดีแม่นบ่จ้ะเห็นแต่ว่างโคโลอยู่
มาแต่หน้าพอดีไหม
โอ้ย
ที่แรกว่าเห็นเปิดประตูเข้าไปหนึ่งทางในออกมาเอ้าใส่ไกลว่างไหนเติม
อ้าวสิโศกเท่านั้นตัวเบิ่งนี่บ้านเลขที่ก็อยู่นี่นี่ อ้าว แต่ว่าลุงเห็นเป็นเป็นตัวใดจ้ะในไข่ลุงเว้าสู่เอฟซีฟังแหน่
ว่ามันว่ามันอันว่ามันสามสามสามหาหรอก
สามห้า
สามสิบตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าหาตัวน้อยๆข้างหลัง
จ้ะ
นี่ก็ตรงกันพร้อมนี่แหละกับบ้านเลขที่บ่
อืม
ตรงกันครับ
ที่ที่ขยายเบิ่งว่ามันอันนั้นอะไรยังมันมันบ่ชัดยังวะ
แล้วลุงขยายเบิ่งอันแหน่ นี่เด้อค่ะ เอฟ ซี พออันมนตรีเพิ่นเห็นให้เด้อจ้ะ อัศจรรย์อยู่ดอกไก่อิหยังมาไข่อยู่แบบนี้เพิ่นว่าเพราะว่าพ่อลุงเพิ่นถูกเลขมา หลายงวดแล้วเด้อค่ะงวดห้าศูนย์นึงก็ได้ งวดบางหนึ่งก็ได้หกเจ็ดจ้ะ แล้วพออุทิศแม่พิมพ์ก็เลยได้ไปตาม ผู้เพิ่นโศกเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะไปจังใดว่าอัน เห็นไข่ว่างขอหลออยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็งงคือกันเจ้าของบ้าน ไข่เพิ่นแม่นไข่อยู่หน้าบ้านเลขที่นะแงนขึ้นไปเป็นแม่นรูปปู่พญานาคกับบ้านเลขที่เพิ่นเนาะจ้ะ อ้าวบ่แม่นเพิ่นสิได้ให้โชคเฮาบ่จังว่าแม่พิมพ์ก็เลย เอามาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เด้อเฮาก็ตามผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานจังซี่ล่ะจ้า ลุงเห็นเป็นสามกับห้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสามนี่ชัดแจ๋วเพิ่นว่า แม่พิมพ์ก็เลยซูมกล้องเข้าไปเบิ่งก็จังเหลียวเห็นเป็นสามหาเมืองเกิงเลยจ้ะในไข่นั่น นี่ล่ะจากให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของอุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย อยู่ไสก็ไปตามสอหามาแบ่งปันกันเป็นแนวทางเด้อค่ะ มากับไปจัดลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าก็แนมเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะบางเทื่อ เบิ่งไปหลายๆมองหลายๆที่มองโศกมองมานนั่นล่ะจ้ะมองใดมานแม่พิมพ์ก็จะไปตามมาเบิด มาเบิ่งใส่กันว่าเลขตัวใดน่าจับตาน่าจับน่าเล่นเนาะค่ะเนาะน่าลงทุน เฮาก็จังค่อยจัดหนักๆเลยจ้ะงวดนี้ จังใดก็สิได้หลายดอกแม่พิมพ์ว่าอีหยังดีๆจะเข้ามาหาเฮาทุกคนเนาะค่ะเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกคน งวดนี้เฮงๆมันๆไปนำกันเด้อค่ะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภมันแม่เด้อจ้ะเด้อมาหาผู้เพิ่นดวงเฮงดวงโชคดวงมาเนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่า เห็นบ่คือหมูเลย
เบิ่งมื่นตะเลือดลงมาจังใด
เดี๋ยว
เห็นแปลก
ก็มาไข่
ลุงลุง
เห็น
ไว้จังใด
ลุงสิเห็นบ่คือหมู่
แปลกๆไปเลยมั้ง
อืม
อันอัน ข่อยยังว่าเอาลุงเอาไข่มาว่างมายังจานบ่ย่านคนนั่งแตกหมดว่าสิว่าอยู่ว่างั้น
บ่เปิดออกมาเห็นพอดีมันไข่บ่ไก่มันนั่นไข่อันนี้แต่เช้าแล้วมันบ่นั่นนะเพราะในไข่มันกระตายกันมื้อเช้า ไปเที่ย
ให้ผู้เพิ่นมีเส้นเบิ่งให้นี่แหล้วแม่พิมพ์ก็สิเห็นเป็นไข่นี่แหละแต่ว่าแม่พิมพ์บ่เห็นแต่ว่าลุงเพิ่นเห็นเนาะจ้ะ
เที่ยนั่นให้ ตาแตนมันไปนอนอยู่หน้าว่าซั่น ก็เลย ไปกวดใบไม้ยังตุ้มตักน้ำใส่องค์ให้ล้างห้องนอกห้องน้ำให้เพิ่นนี่หั่น เลยเข้ามา
เอาแม่พิมพ์ก็เห็นคือกันนี่ล่ะสามห้า ง่ายไปง่ายมาจังใดล่ะวะ
มันจะจะมาอย่างสงกรานต์ก็ไปนั่นดีตัวอยู่วัด
จ้า โอ้ย ถ้าปู่เพิ่นให้เนาะจ้ะเนาะมาหาปู่เพิ่นโศกเพิ่นหมาน จังใดเป็นอันอัศจรรย์อยู่ดอกยังมาไข่จังใด
เอาก็เห็นงวดนั่นบ่อยู่วัดอันนั้นแม่ที่นะไอ้ที่ลอตเตอรี่ห้าใบนะที่ว่าเห็นเจ็ดแปดเนาะ ไอ้ซื้อเอาลอตเตอรี่หาไปแล้วออกข้างล่างตอนนั้น
จังว่าเนี่ยมันเป็นรอบมันแล้วแต่นี่
นี่นี่เออนี่นี่อยู่วัดนี่ของเงินของยายตอนนั้นนะ
ที่เอากระดูกขึ้นมาอันลงมาล่างนั่นบ่
ลงมาล่างไอ้เจ็บแผลก็ครับไอ้คนพากันไปตลาดก็เลยซื้อก็ เลยตั้งหาใบพุ่นเนาะ
ถูกเจ็ดแปดเลยบ่จ้ะงวดนั้น
งวดนั้นเจ็บแผลดอก
เดือนเมษายนนี่เนาะลุงเนาะ
เมษาล่ะเดี๋ยวเมษา
อ้าว แสดงว่ามาหอดหมองหอดทีแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อมาหาผู้เพิ่นโศกเพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ
แต่ว่าเห็นบ่คือหมู่ยังยังยังเบิ่ง
ลุงเพิ่นจะมีเส้นจ้ะเส้นเพิ่นจะ เห็น แล้วเพิ่นก็ถูกเลขตลอดซื้อตัวเดียวลุงเด้อบ่ได้ซื้อหลายคือหมู่เด้อจ้ะ คือว่าลุงออกเลขรถก็ได้หลายมันบ่จ้ะนี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เท่านี้จ้ะ เพิ่นน่ะ
เด้สองเก้าอันนั่นเด้ อันนั้น
อืม คุณน่ะผู้ตัวจริงเนาะค่ะเนาะผู้โศกผู้หมานตัวจริงซื้อเลขตัวเดียวถูกเสย บ่ธรรมดาจ้ะ
ช่วงนี้ว่ายากกับเขาน้ำ สายพันธุ์ยังไง
นี่เด้อจ้ะ ผู้เป็นโศกเพิ่นหมาน โอ้เหล็กคือสวยแต่เนาะลุงเอ้ย ท่านอยู่ในเฮือนนั่นก็เก้าสองออกเต็มเต็มเพิ่นว่า ให้โศกให้มานำผู้เพิ่นดวงเฮงดวงโศกเด้อจ้ะงวดนี้เพิ่นเห็นเลขให้แล้ว ห้าสามสามห้าจ้ะพ่อลุงเขาว่า ให้ เอฟ ซี รวยๆนำกันทุกคนจ้ะ สนใจคอลลาฟิลขับล้างสารพิษอีหยังก็โทรติดต่อได้เด้อค่ะเด้อแม่พิมพ์ยินดีบริการจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ